นี่นะคะเพื่อนๆจากวันนั้นผ่านไปประมาณ สามสี่ วัน ผักเริ่มโตแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ ตอนนี้ที่บอกเพื่อนๆไว้นะคะ ที่บอกว่าจะพาไปดูหลังบ้าน หลังกำแพง ปีนไปปลูกผักนะคะ พื้นที่บ้านมันแคบก็เลย <laughs> ไปปลูกหลังบ้าน แต่ว่าลำบากนิดนึงนะคะ นี่ต้องขึ้นบันได นี่เราขึ้นบันไดตรงนี้ ขึ้นบันไดนะคะ นี่ก็ปีนกำแพงไป ข้างหลังก็จะเป็น ทุ่งนาฝั่งโน้น แต่ตรงนี้จะเป็นบ่อขุดดินนะคะ นี่มีน้ำ นี่จะเป็นบ่อ บ่อไม่ บ่อ จะมาปลูกผักกันตรงนี้ เห็นไหม จากข้างบนลงไปก็จะสูงเหมือนกันนะคะ ปลูกข่าถั่วพริก มีมะเขือเทศ เดี๋ยวจะพาลงไปดูใกล้ๆนะคะ แต่ทางลงจะลำบากหน่อยนะ <laughs> ต้องปีนต้นกระถิน นะคะ เนี่ยจะลงตรงนี้ อ่าลงมาแล้วค่ะ นี่ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้ยลำบากนิดนึง นะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะอึก ค่ะ ที่เอาไว้ใส่ส้มตำ ก็เป็นมะละกอ มีเสาวรส แต่ว่ายังไม่ออกลูกค่ะ เสาวรส ช่วงนี้มีแต่บวบที่ออกดอก มีมะรุม อันนี้ต้นมะรุมค่ะ นี่ นะคะ มะละกอต้นนี้จะดกหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดู ผักสวนครัวของเรา นี่พริกนะคะ นี่เพิ่งปลูกได้ไม่นาน แค่ กี่เดือนเอง น่าจะสองเดือนได้นะคะ สองเดือนกว่าๆ นี่เริ่มเป็นสีแดงแล้ว นะคะ แต่พริกดก <laughs> ดกมากค่ะ พริกแล้วก็มีบวบ นี่ไง อันนี้จะเป็นคนละพันธุ์กับที่อยู่ข้างในบ้านนู้นนะคะ ไปดู ว่าปลูกอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะนี่มะเขือเทศกำลังออกลูก อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศสีดานะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศลูกใหญ่จะเป็นต้นนู้นกำลังออกดอก เนี่ยค่ะ เนี่ย กำลังออกดอกจะเป็นต้นนี้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้เพิ่งเริ่มปลูกค่ะ ปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะพริก ก็ ก็มี ปลูกข่าค่ะ ข่าก็เพิ่งเริ่มปลูกพร้อมกับพริกนะคะ แล้วก็มี ถั่วฝักยาว อันนี้งอกแล้วค่ะ แล้วก็ปลูกได้ ไม่แน่ใจนะคะว่ากี่วันแต่งอกเร็วมากเลย นะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว ปลูกไว้ประมาณเดี๋ยวนะแปดหลุมค่ะ แล้วก็เราก็ทำร้านให้มันด้วย เนี่ยทำร้านไว้ด้วย นะคะ แล้วก็มี ปลูกคะน้า อันนี้เป็นแปลงคะน้า โอ้ นี่ค่ะ กำลังขึ้นมา อันนี้เป็นคะน้าค่ะ แล้วก็มี ก็มีผักบุ้ง ค่ะ ผัก ผัก ผักบุ้ง อะไรเขาเรียกผักบุ้งอะไรคะ ผักบุ้งจีนเนาะ ใช่ไหม แล้วก็มีผักชีตรงนู้นค่ะ มีตั้งโอ ตั้งโอยังไม่งอกเลย มีผักชีขึ้นมา อะไร ผักชีตรงนู้น พาไปดู ผัก ผักลำบากนิดนึง นู่นผักชี ทำอะไรได้เนาะ พื้นที่บ้านเราแคบ เพราะว่าข้างในบ้านจะเป็นปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับมากกว่า พวกผักสวนครัวก็จะเป็นหลังบ้านค่ะ หลังบ้านเต็มก็ต้องปีนกำแพงมาปลูก ข้างนอกเลย อันนี้ทำร้าน